ทัวร์โปรไฟไหม้โอกินาว่าเพียง ยี่สิบ ใบเทา สัมผัสกับมนต์เสน่ห์เมืองโอกินาว่าดินแดนแห่งทะเลสวยงาม วัฒนธรรมที่มีความหลากหลายในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคมบินสายการบินแอร์เอเชียค่ะ ชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำชุราอุมิ พิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ชมหน้าผามันซาโมะหน้าผาที่เป็นไฮไลท์ของเมืองโอกินาว่า ชมปราสาทซูริปราสาทดั้งเดิมที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากประเทศจีน ชมถ้ำธารมรกตเกียวคูเซนโด ถ้ำหินงอกหินย้อยที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และสายช้อปปิ้งก็ห้ามพลาดเลย เพราะได้ไปที่อาชิบินะเอาท์เลทมอลล์ศูนย์การค้าอุมิคาจิเทเรส และอเมริกันวิลเลจลานช้อปปิ้งที่เลียนแบบย่านซานดิเอโกของประเทศสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าโปรแกรมนี้คุ้มมาก ๆ เลยค่ะ และขอย้ำอีกทีนะคะ โปรแกรมนี้เดินทางช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสายการบินแอร์เอเชียในราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ รีบจองนะคะ ตอนนี้ที่นั่งเหลือน้อยแล้ว หากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์หรือจิ้มที่หน้าโปรไฟล์นะคะ เพื่อทักมาหาเราได้เลยที่ Supertrips เที่ยวทั่วโลก